สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อภาษาอังกฤษต้นฉบับของคลิปก็คือ The Principle of Mentalism for Your Spiritual Awakening Your Gate to Freedom ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ หลักการของจิตตนิยมสำหรับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ประตูสู่อิสรภาพของคุณ ประตูที่ว่านี้เป็นสิ่งที่ทั้งมีความใกล้ตัวเราอย่างมาก แต่ว่าในยุคปัจจุบัน ผู้คนกลับไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นัก งั้นเรามาฟังเนื้อหากันดีกว่านะครับ จักรวาลนั้นทำตามกฎเกณฑ์บางอย่าง ที่ผมขอเรียกว่าเป็นสัจธรรม เพราะพวกมันไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถเพิกเฉย หรือฝ่าฝืนกฎเหล่านี้ เพราะว่าพวกเราจักรวาลและพระเจ้า ทั้งหมดล้วนปฏิบัติไปตามกฎเหล่านี้ หากกฎเหล่านี้ไม่มีอยู่ ทุกๆอย่างจะเต็มไปด้วยความโกลาหลวุ่นวาย คุณอาจลองมองไปรอบๆ แล้วคุณก็จะเห็นหลักฐานของกฎเหล่านี้ที่มีอยู่ กลางวันที่เปลี่ยนเป็นกลางคืน แล้วกลับมาเป็นกลางวันอีกครั้ง ฤดูร้อนที่เปลี่ยนเป็นฤดูหนาว แล้วก็กลับมาเป็นฤดูร้อนอีกครั้ง พฤติกรรมตามสัญชาตญาณของแมวที่ไล่จับหนู สิ่งเหล่านี้เป็นรูปแบบคงที่และคาดเดาได้ในธรรมชาติ บางคนเรียกรูปแบบเหล่านี้ว่า สัญญาณจากพระเจ้า เพราะพวกเขาเชื่อว่า พระเจ้าสถิตอยู่ในทุกสิ่งและเป็นทุกอย่าง โดยเข้าใจหลักการพื้นฐานที่ควบคุมจักรวาล อันเป็นพลังงานอันล้ำลึกที่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ภายในตัวคุณ พลังนี้สามารถชี้นำทำให้คุณควบคุมชีวิตของตัวเอง และเพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งใดก็ตาม ที่หัวใจของคุณปรารถนาได้อย่างแท้จริง ผมหวังว่าคุณจะได้พบกับหลักการของจิตตนิยม mentalism อันเป็นแนวคิดที่มาจากปรัชญาเฮอร์เมติกส์ หลักการนี้ตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนเป็นจิต จักรวาลคือจิต เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น มันคือคำที่บอกว่า ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ในจักรวาล พลังจักรวาล และความเป็นจริงทั้งหมด ในระดับพื้นฐาน เป็นโครงสร้างทางจิต เป็นรูปแบบของจิตสำนึก ซึ่งจิตสำนึกนี้มักเรียกกันว่าเป็นสรรพสิ่ง หรือเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจิตที่มีชีวิตอันเป็นอนันต์ ภายใต้มุมมองนี้ ทุกสิ่งล้วนเป็นความคิดที่อยู่ภายในใจ ซึ่งหมายความว่า ความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาจากจิต มากกว่าเป็นการสร้างที่มาจากกายภาพล้วนๆ มันยังหมายถึง ความคิดของเรามีศักยภาพที่จะส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริง อย่างน้อยก็ในบางระดับ หลักการของจิตตนิยมไม่ปฏิเสธอาณาจักรทางกายภาพ แต่มันเน้นย้ำไปถึงรากฐานทางจิตที่อยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้น มันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมมอง เป็นการตระหนักว่า จิตสำนึกไม่ได้เป็นเพียงผลผลิตของจักรวาล แต่เป็นตัวจักรวาลเองที่เป็นผลผลิตของจิตสำนึก คุณนั้นไม่ได้แบ่งแยกจากจักรวาล เช่นเดียวกัน จักรวาลก็ไม่ได้แบ่งแยกจากคุณ เราทุกคนล้วนเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของจิตสำนึกแบบเดียวกัน จิตแบบเดียวกันที่เชื่อมต่อและเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน ประหนึ่งว่า จักรวาลเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และพวกเราก็เป็นคลื่นในมหาสมุทรที่มีรูปแบบและมีหน้าที่ที่ต่างกันไป แต่เราล้วนถูกสร้างมาจากสสารพื้นฐานในแบบเดียวกัน สิ่งเหล่านี้มีความหมายว่าอะไรต่อทั้งคุณ ทั้งผม และพวกเราทุกคนที่แสวงหาการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ มันมีความหมายว่า พวกเรายังไม่ได้ใช้แหล่งสะสมของศักยภาพได้อย่างเต็มที่ มันบ่งบอกว่า ความคิด ความเชื่อและการรับรู้ของเรา มีผลกระทบที่เกี่ยวกับความเป็นจริงอย่างลึกซึ้ง มันตอกย้ำแนวคิดที่ว่า เมื่อเราเปลี่ยนจิต เราก็เปลี่ยนแปลงโลกของเรา ลองนึกภาพว่า จิตใจของคุณก็เป็นเหมือนดั่งสวน ความคิดของคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณเพาะปลูกลงไป ความสนใจของคุณคือแสงแดดที่ช่วยให้มันเติบโต และสภาวะอารมณ์ของคุณคือแหล่งน้ำที่ช่วยหล่อเลี้ยงมันเอาไว้ หากคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัว ความสงสัย ความคิดในแง่ลบ มันก็จะเจริญเติบโตออกมากลายเป็นวัชพืช ทำให้ดอกไม้แห่งความสุข สันติภาพและความรักไม่อาจเบ่งบานออกมาได้ อย่างไรก็ตาม หากคุณเลือกที่จะหว่านเมล็ดพืชของความยืดหยุ่น ความคิดแง่บวก ความเห็นอกเห็นใจ มันก็จะเบ่งบานและกลายเป็นภูมิประเทศที่สวยงาม ที่ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับตัวคุณ แต่มันยังรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณอีกด้วย มีคำพูดเก่าๆที่ว่า เมื่อมนุษย์คิดถึงอะไร เขาก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น นี่เป็นคำกล่าวที่ช่วยยืนยันหลักการของจิตตนิยมที่ว่า ความเป็นจริงของคุณ ชีวิตของคุณ ประสบการณ์ของคุณ ทุกๆอย่างล้วนถูกหล่อหลอมด้วยความคิดที่คุณยึดถือ ความเชื่อที่คุณยึดมั่น คุณนั้นมีอำนาจที่จะเลือกความคิดของตัวเอง และด้วยการทำเช่นนั้น คุณจึงมีอำนาจที่หล่อหลอมโลกของตนเองขึ้นมา นี่ไม่ใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใด หรือเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆ จึงจำต้องอาศัยความขยัน การมีวินัยและความอดทน แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าผลตอบแทนที่ได้รับนั้นเกินกว่าที่จะสามารถวัดได้ เส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณ คือการเดินทางเพื่อการค้นพบตนเอง เป็นการเดินทางไปสู่ส่วนลึกในจิตสำนึก แต่ละย่างก้าวบนเส้นทางนี้ จะพาให้คุณเข้าใกล้การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริง ซึ่งก็คือแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณ คุณอาจสงสัยว่า แล้วฉันจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ได้อย่างไร ฉันจะสามารถนำพลังตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง จำไว้ว่าคำตอบนั้นเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ทว่ามีความลึกซึ้งเป็นอย่างมาก นั่นคือ คุณสามารถทำได้ผ่านการเจริญสติและการทำสมาธิ การอยู่กับปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ทำได้โดยการสังเกตความคิดและสภาวะอารมณ์ที่คุณมีโดยปราศจากการตัดสิน ผ่านทางการปลูกฝังสภาวะของความสงบนิ่งท่ามกลางความวุ่นวายของโลกภายนอก คุณจะเริ่มเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของจิตใจตัวเอง การฝึกสติในชีวิตประจำวันของคุณก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้เป็นอย่างมาก เมื่อคุณทานอาหารให้จดจ่อไปที่รสชาติ เนื้อสัมผัส กลิ่นของมัน เมื่อคุณออกก้าวเดิน ให้รู้สึกถึงพื้นดินที่อยู่ใต้เท้า สายลมที่ปะทะผิวหนัง จังหวะการเต้นของหัวใจ เมื่อคุณสนทนากับผู้อื่น ให้ฟังอย่างตั้งใจ ตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจ และเข้าใจด้วยความเอาใจใส่ ผ่านทางกิจกรรมที่ดูเหมือนเรียบง่ายธรรมดาเหล่านี้นี่เอง คุณจะสามารถพัฒนาสติที่เหนือธรรมดาขึ้นมาได้ และในภาวะของการมีสตินี้เอง คุณจะตระหนักว่า ตัวคุณไม่ใช่เพียงแค่ผู้ชมที่อยู่เฉยๆ แต่ตัวคุณนั้นเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ในการเปิดเผยจิตสำนึกแห่งจักรวาล หรือเป็นตัวจักรวาลนั่นเอง คุณตระหนักว่าทุกความคิดที่มี ทุกความเชื่อที่คุณถือไว้ ทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึก เป็นเหมือนละลอกคลื่นในมหาสมุทรจักรวาลของจิตสำนึก อันสามารถสร้างคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ ทุกๆสิ่งนั้นมีชีวิตและเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆทุกอย่าง ทุกความคิดที่คุณมีทุกการกระทำของคุณล้วนเชื่อมโยงและพึ่งพาอาศัยกันในโครงข่ายที่เชื่อมต่อถึงกันและกันนี้ คุณมีบทบาทที่สำคัญมาก ในยุคสมัยที่ผู้คนรู้สึกแปลกแยกกันมากขึ้น เมื่อคุณถูกชักจูงให้เชื่อว่าพวกเรานั้นแบ่งแยกออกจากกัน ความเข้าใจหลักการของจักรวาลนี้สามารถนำมาซึ่งสันติภาพความสามัคคีและความเข้าใจในหมู่พวกเราได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งความรู้นี้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่เราสามารถนำมาใช้ได้เมื่อเรารู้สึกห่างไกลออกจากกันมันจะสามารถช่วยให้เราสร้างโลกที่เราเคารพและมองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน หลักการจิตตนิยมของเฮอร์เมติกนี้เป็นหลักการของจักรวาลในแบบพิเศษที่สามารถนำเรามารวมกันเป็นหนึ่งความทรงจำที่มีร่วมกันเป็นจิตสำนึกที่มีความซับซ้อนในแบบองค์รวม เพื่อนทั้งหลายโปรดจำไว้ว่ากุญแจที่นำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอยู่ภายในตัวคุณภายในจิตใจของคุณ จักรวาลนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณภายนอกแต่เป็นสิ่งที่ผ่านตัวคุณออกมาจากภายใน การน้อมรับหลักจิตตนิยมเข้าใจภูมิปัญญาของมันและนำมันไปใช้ในชีวิตของคุณ จากนั้นก็คอยเฝ้าดูคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่ความเป็นจริงของตัวคุณเองเท่านั้นแต่ยังได้มีการส่งต่อไปสู่วิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของจิตสำนึกแบบองค์รวม เช่นนั้นแล้วเพื่อนๆทั้งหลายจงออกไปหว่านเมล็ดพืชแห่งความรักความหวังและความมีเมตตาในสวนแห่งจิตใจของคุณ เฝ้าทนุถนอมพวกมันด้วยความอดทนและความขยันหมั่นเพียร ปลูกฝังพื้นดินที่เปี่ยมไปด้วยความสุขสันติสุขและความรู้แจ้ง จนตัวคุณนั้นได้กลายเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการที่จะเห็นบนโลกใบนี้ จำไว้ว่าทุกสิ่งคือจิตจักรวาลนี้คือจิตใจ และคุณก็เป็นส่วนสำคัญที่มีชีวิตชีวาของทั้งหมดนี้ ดังนั้นได้โปรดพิจารณาแบ่งปันข้อมูลนี้เพื่อช่วยในการจุดประกายการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้อื่นรวมทั้งสร้างความเป็นจริงที่ดีขึ้นสำหรับพวกเขาเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเชื่อมต่อและขยายขอบเขตของจิตใจเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนตลอดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ในทุกๆวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ